ไทยทวีปมิชัยชโย
ต่างชาติถึงกับต้องทึ่ง คิดว่าเป็นฉากหนังฮอลลีวูด เมื่อวานนี้เพจศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองพันรบพิเศษที่สอง กรมรบพิเศษที่หนึ่ง ได้เผยแพร่คลิป ปฏิบัติการรบเดือดยึดภูมะเขือ ความยาว หนึ่ง นาที เจ็ด วินาที ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์ ภาพในคลิปเผยให้เห็นการปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ณ พื้นที่พิพาทภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ กระสุนปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วแนวสันปันน้ำ การเคลื่อนที่ของหน่วยรบพิเศษเต็มไปด้วยความกดดัน แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวของทหารไทยที่ต้องการปกป้องผืนแผ่นดิน ในที่สุด ปฏิบัติการก็สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของทหารไทย กองกำลังรบพิเศษสามารถยึดภูมะเขือกลับคืนมาได้สำเร็จ และได้ปักธงชาติไทยขึ้นบนยอดภูสูงชัน กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ชาวไทยทุกคนภาคภูมิใจ นั่นคือสัญลักษณ์แห่งเอกราชและอธิปไตยที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้ ภูมะเขือไม่ได้เป็นเพียงภูเขาธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทางการทหาร เนื่องจากตั้งอยู่บนแนวสันปันน้ำ ผู้ที่สามารถยึดครองได้จะสามารถมองเห็นปราสาทเขาพระวิหาร และควบคุมพื้นที่โดยรอบได้ทั้งหมด ดังนั้นการยึดภูมะเขือครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทวงคืนแผ่นดิน แต่ยังเป็นการยืนยันถึงศักดิ์ศรี ความสามารถและความเสียสละของกองทัพไทย แล้วชาวต่างชาติเขาคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ไปดูกันค่ะหากโดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก ดูออกเลยว่าไม่ใช่การจัดฉาก อะดรีนาลีน เสียงปืน และการเคลื่อนที่ ทุกอย่างบ่งบอกว่านี่คือการรบจริง ไม่ใช่แค่โฆษณาชวนเชื่อ คอมเมนต์ต่อมา โห ฉากการยิงปะทะที่คูเลต นี่มันเข้มข้นสุดๆ วิธีที่หน่วยรบพิเศษไทย เคลื่อนที่ภายใต้การยิงกดดันหนักๆ กดตัวกับภูมิประเทศ แล้วประสานกับการยิงคุ้มกัน มันทำให้ผมนึกถึงหลายๆ คลิปการรบในยูเครนเลย ทั้งมุมยิงกดดัน การดันเพื่อยึดที่สูง แล้วสุดท้ายคือการปักธง มันคือสิ่งที่คาดว่าจะเห็นในสนามรบจริง ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อม คอมเมนต์ต่อมา สังเกตสิว่าเขาเคลื่อนที่ขึ้นไป โดยมีฝ่ายหลังยิงคุ้มกันให้ นี่คือเทคนิคเดียวกับที่ยูเครนปรับใช้หลังปี สองพันยี่สิบสอง ห้ามปล่อยให้เพื่อนรุกไปลำพัง สิ่งที่น่าสนใจคือ การรบในภูเขามันคล้ายการรบในเพลาะมาก ทั้งการมองเห็นที่จำกัด การหาที่กำบังคือชีวิต และการปักธงในตอนท้าย มันช่างเป็นสัญลักษณ์แบบสุดๆ คอมเมนต์ต่อมา จะเห็นเลยว่าทำไมกัมพูชาถึงถอยออกมา เพราะทหารไทยตั้งแนวยาว แน่นอนพร้อมการยิงไขว้ มันหมายความว่าการบุกทุกครั้งจะโดนกดจนแตกก่อนถึงยอดเขา คลาสสิกเลยของการครองที่สูง คอมเมนต์ต่อมาเห็นได้ชัดเลยว่าทหารไทยใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ พวกเขาไม่ได้บุกอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ค่อยๆ เคลื่อนพลแบบกดดันฝ่ายตรงข้างไปด้วย นี่คือตัวอย่างตำราของยุทธวิธีทหารราบเบา กัมพูชาไม่มีทางสู้การฝึกและการประสานงานระดับนี้ได้หรอก คอมเมนต์ต่อมา ไม่แปลกใจเลยที่กัมพูชาแพ้ในศึกย่อยนี้ เพราะทหารกัมพูชาหลายครั้งดูเหมือนกองกำลังติดอาวุธสมัครเล่น มากกว่าจะเป็นทหารประจำการจริงๆ ตัดภาพไปที่ไทยที่ส่งหน่วยรบพิเศษ อาวุธดีกว่า ฝึกมาดีกว่า และมีวินัยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อมา หากมองตามประวัติศาสตร์การปะทะตามชายแดนไทยกัมพูชา รถถังไม่เคยมีบทบาทเด่นมาก่อน ครั้งนี้อาจหมายถึงไทยต้องการโชว์รถถังรุ่นใหม่อย่าง วี ที สี่ หรือแค่พยายามควบคุมภาพลักษณ์ด้วยการแสดงศักยภาพรบแบบผสมเหล่า ไม่ว่าทางไหนก็ตาม มันก็ทำให้ตั้งคำถามว่า พวกเขาพร้อมจะยกระดับไปไกลแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา น่าสนใจนะ โดยปกติการรบในป่ามักจะเข้าทางฝ่ายตั้งรับ แต่จากคลิปนี้ดูเหมือนทหารไทยสามารถบุกขึ้นเขาภายใต้การยิงได้สำเร็จ ซึ่งไม่ง่ายเลย อยากเห็นการวิเคราะห์เชิงแท็กติกละเอียดกว่านี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาไม่ค่อยได้เห็นการรบในป่าจริงๆ แบบนี้บนคลิปหรอก ปกติ footage สมัยใหม่จะอยู่ในเมือง ทะเลทราย หรือพื้นที่โล่ง แต่ที่นี่คือพุ่มไม้หนาทึบ มุมมองจำกัด และใครที่ยึดที่สูงได้คือได้เปรียบทั้งหมด ทหารไทยชัดเจนมากว่าถ้าใครครองสันเขาได้ก็จะควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด เหมือนเวอร์ชั่นย่อของสงครามยึดที่สูงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เพียงแต่เพิ่มโดรนเข้ามาในสมการ คอมเมนต์ต่อมา การปักธงคือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก ถ้าในเชิงยุทธวิธี การครองเนินนี้หมายถึงการมองเห็นปราสาทและพื้นที่รอบๆได้หมด แต่ในเชิงจิตวิทยาสำหรับทหารและประเทศ การปักธงบนพื้นที่พิพาทคือการประกาศอธิปไตย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมกองทัพในประวัติศาสตร์ถึงทำสิ่งเดียวกันมาตลอด ตั้งแต่ยุทธการอิโวจิมาจนถึงปัจจุบัน มันเป็นโมเมนต์ที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะมองจากฝั่งไหนก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา หลายคนชอบพูดว่ากัมพูชาสร้างกองทัพขึ้นมาเยอะ แต่คลิปนี้แหละคือความจริง พอถึงเวลารบจริงๆ ก็เละเทะ การรบ คิว ซี บี ในป่าไม่ใช่แค่ถือ เอ เค แล้วสาดกระสุนมั่วๆ แต่ต้องเคลื่อนเป็นทีมภายใต้แรงกดดัน ซึ่งไทยชัดเจนว่าซ้อมมาเป็นระบบ ส่วนเขมรก็ดูแค่ยิงสุ่มๆ จนกระสุนหมดมากกว่า จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า กัมพูชามีหน่วยที่เรียกว่า บี เอช คิว อยู่เหมือนกัน บอกกันว่าฝึกมาเพื่อการรบในป่าโดยเฉพาะ ตามทฤษฎีแล้วน่าจะพอรับมือการรบประชิดในพื้นที่แบบนี้ได้อยู่ แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้เลยว่าหน่วย บี เอช คิว อยู่ในสมรภูมิภูมะเขือครั้งนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นแค่ทหารเกณฑ์หรือทหารประจำการทั่วไป ก็คงไม่แปลกที่จะแพ้ยับ ถึงจะมีหน่วย บี เอช คิว อยู่จริงๆ แต่การฝึกในตำรามันก็ไม่เหมือนกับประสบการณ์การรบจริง ซึ่งนี่แหละคือจุดที่รบพิเศษไทยเหนือกว่า คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ทหารด้านหลังยิงกดสนับสนุน ทั้งที่มีพวกตัวเองอยู่ข้างหน้าเนี่ยทำเอาผมเกรงเลย ในการฝึกแบบตะวันตกมักถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงที่จะยิงโดนพวกเดียวกัน แต่ก็คิดว่ามาตรฐานการฝึก เอส โอ พี ของพวกเขาอาจต่างออกไป ถ้าทหารถูกฝึกมาให้คาดการณ์ว่ามีการยิงสนับสนุนจากด้านหลัง มันอาจจะไม่เสี่ยงเท่าที่เราคิด แต่ขอบเขตของความผิดพลาดมันแคบจนดูน่ากลัวจริงๆ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่ครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันบ้าชัดๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ การยิงจากด้านหลังมันไม่ได้เล็งตรงผ่านหัวพวกเดียวกัน แต่เบี่ยงมานิดหน่อย แสดงว่ามันเป็นเทคนิคที่ซ้อมมาแล้ว โดยหน่วยสนับสนุนจะยิงออกด้านข้างเล็กน้อย เพื่อกดดันศัตรู แต่ลดโอกาสเสี่ยงยิงโดนเพื่อน ในพื้นที่อย่างป่าหรือสันเขา มันไม่ค่อยมีช่องยิงปลอดภัยสมบูรณ์อยู่แล้วทำให้ต้องปรับหลักยุทธวิธีตามสภาพแวดล้อม แน่นอนว่าความเสี่ยงยังมีจริง ถ้าใครพลาดก้าวเดียว หรือยิงช้าไปนิดเดียว ก็อาจเกิดเรื่องร้ายแรงได้ แต่ผมมองว่ามันสะท้อนถึงความมั่นใจในระดับการฝึก และความเคยชินของร่างกาย มันไม่ใช่แนวทางแบบนาโต้ที่เน้นปลอดภัยสุดๆ แต่เป็นการอาศัยความไว้ใจและวินัยสูงสุดในหน่วย คอมเมนต์ต่อมา ผมเป็นลูกครึ่งไทยที่อยู่ออสเตรเลีย ตอนเอาคลิปนี้ให้แม่ดู แม่ร้องไห้ตรงฉากสุดท้าย สำหรับคนรุ่นแม่ ธงชาติไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือความทรงจำ การเสียสละ และอัตลักษณ์ คลิปนี้ถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมาได้สมบูรณ์แบบ การเห็นทหารสู้ท่ามกลางเสียงปืน แล้วสุดท้ายยกธงขึ้นด้วยมือที่มั่นคง เป็นภาพที่จะไม่มีวันลืม คอมเมนต์ต่อมา โคตรอยากได้แบบซีรีส์เต็มๆเลย คลิปหนึ่งนาทีมันสั้นเกิน เหมือนเรียกน้ำย่อย อยากดูว่าการโจมตีเริ่มยังไง การประสานงานเป็นแบบไหน อยากได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารด้วย ในฐานะคนที่สนใจประวัติศาสตร์การทหาร การได้เห็นการรบจริงๆของทหารยุคใหม่ในพื้นที่พิพาทมันมีคุณค่ามาก สงครามไทยกัมพูชาไม่ค่อยขึ้นข่าวใหญ่ แต่คลิปแบบนี้ทำให้เห็นว่ามันตึงเครียดขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมา ถ้าการรบนี้เป็นการผลักดันครั้งสุดท้ายก่อนที่ทรัมป์จะประกาศหยุดยิงจริงๆ มันแทบจะเป็นฉากภาพยนตร์เลยด้วยซ้ำ เหมือนจะได้ยินคำสั่งหยุดยิงดังขึ้นหลังจากธงถูกปักลงไป ช่วงเวลาแบบนี้แหละ ที่จะถูกจารึกไว้ แม้การเมืองเบื้องหลังจะซับซ้อนก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา ถ้าใครเคยศึกษาความขัดแย้งบริเวณปราสาทเขาพระวิหารมากก่อน จะรู้ว่าภูมะเขือไม่ใช่ภูเขาธรรมดา มันคือจุดที่สามารถมองเห็นปราสาทและพื้นที่รอบข้างได้ การที่กัมพูชาเสียตรงนี้ให้ไทย เท่ากับว่าพวกเขาต้องทำงานในพื้นที่แบบตาบอด ซึ่งอธิบายภาพศพที่หลุดออกมาบนดาร์กเว็บได้เลย พวกเขาน่าจะพยายามบุกยึดคืนหลายระลอก และผลลัพธ์ก็ชัดเจนว่าเละ คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ผมอยากเห็นคือเวอร์ชั่นที่ยาวกว่านี้ แบบไม่ตัดต่อ ไฮไลท์แค่หนึ่งนาที มันดูเหมือนหนัง เหมือนสื่อชวนเชื่อ แต่ก็ปิดบังด้านจริงของรบไปด้วย มีใครบาดเจ็บหรือเปล่า พวกเขาเคลื่อนตัวขึ้นสันเขาชันๆนั้นยังไง ถ้ามีเวอร์ชั่นเต็ม คงช่วยให้เห็นภาพที่แท้จริงได้ชัดกว่านี้